เอาละครับนับจากนาทีนี้เป็นต้นไป
อืม
เราจะสนทนากับทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลด้วยนะครับแต่จะเริ่มกันที่ฝ่ายค้านก่อน
ค่ะ เอาฝ่ายค้านก่อนกับเรื่องปม
5 ล้าน
แจกเงิน5 ล้านก่อน
โอเคเราจะไปกันที่คุณ วิสารเตชะธีราวัฒน์
วิสารเตชะธีราวัฒน์ใช่ค่ะสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี่แหละคนนี้แหละที่เป็นคนเปิดประเด็นดุเดือดในสภา
เรื่อง5 ล้าน
ใช่เงิน5 ล้านนั้นหลายคนก็เลยถามกันต่ออะไรอย่างไรนะคะไปกันที่คุณวิสารเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณวิสารคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านดนัยกับท่านอมรรัตน์ครับยินดีครับได้พบกันครับ
ครับ โอเคครับคุณวิสารถามแบบฟันธงตรงประเด็นนะ
ค่ะ
ไปกล่าวหาเขาแจก5 ล้านน่ะนะครับมีหลักฐานไหมมีใบเสร็จไหม
อืม
เรียน อย่างนี้ครับพอดี ผมเนี่ยอยู่สภามาครึ่งชีวิต
ครับ
ตั้งแต่ปี 29 อะครับ
ครับ
และที่ผูกพันมันก็คือว่า แต่ก่อนนี่เราก็เคยได้ยินก็แวบๆเห็นเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยผมว่ามัน คือเกินที่จะรับได้ฮะและผมพอรู้ปั๊บเนี่ยมันปี๊ดแตกเลยครับอย่าลืมว่าผมอยู่สภามาตั้งแต่ข้าราชการสภามีไม่ถึง
อืม
1,000 คนอ่ะ 800-900 อะครับ
อืมอืม
แล้วทีนี้น้องๆนุ่งๆเนี่ยมันก็คือผูกพันกันเหมือนญาตินะครับ พอเขาส่งข่าวทางไลน์บ้างกระซิบมาบ้างเอ๊ะทำไมมันผิดปกติเรียนคุณ
อืม
อืม
ดนัยว่าผมชัดเจนว่าห้องที่ใช้เนี่ยฮะผมขออนุญาตเปิดเผยที่นี่ครั้งแรกเลยนะครับ
ครับ ครับครับ
มันเป็นห้องเดิมของท่านประธานชวนครับอยู่ชั้น 3ท่านประธานชวนเพิ่งย้ายห้องนี้เนี่ยขึ้นไปห้องประจำของท่านที่ชั้น
อืม
10ได้2 วันเองครับ
ครับ
ท่านรองประธาน2ท่านเนี่ยขึ้นไปก่อนละ
ครับ ครับ
และทีนี้มันบังเอิญโป๊ะแตกเนี่ยเพราะว่า
อืม
สภาเนี่ยคุณดนัยเคยผ่านไปใช่ไหมครับเคยเข้าไปบ้างไหมครับ
ครับ ครับ
ห้องทำงานผมเองเนี่ยผมยังไปไม่ถูกเลยฮะผมขึ้นไปครั้งเดียวเองตั้งแต่สร้างยังไม่เสร็จนะครับห้องยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับครับ
ทีนี้ห้องประธานชวนเนี่ยมันก็ลึกลับซับซ้อนคนพวกนี้เนี่ยเวลาอย่างแม้กระทั่งสสฮะเดินไปก็ไม่ถูกนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
มันไม่ได้ไปกันทีละ20 คน 30 คนนะฮะ
ครับ
และร้อยวันพันปีอ่ะผมเคยพูดมาตั้งนานตั้งแต่สมัยอยู่ TOT อะฮะ
ครับ
ท่านนายกเนี่ยไม่ได้รู้จักสสนะครับและสสที่เข้าหานายกยากมากนะครับแม้กระทั่งเป็นสสรัฐบาลและเที่ยวนี้เนี่ยมันมีภาษาอะไรเข้าไปปรึกษาหารือกันทีละ7
ครับ
คนทีละ5 คนทีละ3 คน
ครับ
เขาไม่ต้องการเยอะครับผมเรียนข้อมูลเลยนะครับอันนี้ก็ผมกล่าวหา
ครับ โอเค โอเค โอเคโอเค
ชัดๆว่าถ้าผมไม่มีหลักฐานนะครับ
ครับ
ก็จะเสีย
ครับครับ ครับครับขอดึงจังหวะนิดนึงขอดึงจังหวะนิดนึงเมื่อสักครู่คุณวิสารบอกว่า ทั้งหลายทั้งปวง จับสังเกตจับประเด็นมาจากอยู่ๆก็มีสสพลังประชารัฐ ทีละ3คนทีละ5คนทีละ7คนเวียนเวียนเข้าเข้าออกออก ห้องเดิมของท่านชวนที่ชั้น3ซึ่งปัจจุบันก็จะเป็นห้องรับรอง ของท่านนายก ตรงนั้นใช่ไหมครับคือประเด็นตรงนั้นใช่ไหมครับคือประเด็น
คงไม่ใช่ห้องรับรองท่านนายกครับ คงไม่ใช่ห้องรับรองท่านนายกครับคงฉวยโอกาสแล้วก็ห้องนี้คือท่านประธานชวนเคยอยู่มันก็เรียกว่าพอใช้ได้กว้างโอโถงนะครับมีโต๊ะม้ายาวผมนึกภาพออกเลยเพราะผมเคยไปกราบเยี่ยมท่านชวนนะครับตอนที่
ครับ ครับครับครับ
อืม
ไป เยี่ยมท่านนะครับ
ปัจจุบันเป็นห้องของใครฮะปัจจุบันเป็นห้องใครฮะ
ทีนี้ หลังจากนั้นนะฮะพอผมพูดไปปั๊บเนี่ยครับหลังจากนั้นพูดไปปั๊บเนี่ยวงมันก็แตกเหมือนผึ้งอะครับ
ฮะ
ก็ถึงเวลาขึ้นมาฮะต้องเรียนคุณอะไรคุณอมรรัตน์ว่า มันย้ายกันไปอยู่จากชั้น3ลงมาชั้น2ผมกล่าวหานะครับ มีรัฐมนตรี ชื่อสอเสือเป็นคนมานั่งทำแทนครับ
ฮะ ฮะ
เขาไม่ต้องการเยอะครับคุณอะไรครับงานนี้เนี่ยจริงๆเป้าหมายเนี่ยว่ากันเท่าที่รู้แล้วเราก็รู้และแคะระคายกันมาก่อนแล้วว่ามันเริ่มมีอะไรผิดปกติ
ฮะ โอเค โอเคโอเคทวนอีกครั้งนะฮะทวนอีกครั้งนะฮะ ชั้น3เป็นห้องเดิมของคุณชวนปัจจุบันไม่มีใครใช้ จึง
ก็อาจจะเป็นห้องที่เขาจะปรับปรุงไปใช้อย่างอื่นแต่ห้องนี้ก็ยังถือว่าเป็นห้องเดิมที่มีห้องโถงว่างครับครับ
โอเคโอเค โอเค ห้องมันว่างอยู่ห้องมันว่างอยู่
อืม
โอเคห้องมันว่างอยู่ดังนั้นจึงมีการใช้ห้องนั้น เป็นที่พบปะอะไรบางประการแต่คราวนี้การที่มีสส
ครับผม
ทีละ3คนทีละ5คนทีละ7คนเข้าเข้าออกออกห้องนั้นที่ชั้น3แล้วก็สรุปว่า เขาเข้าไปคุยกันด้วยเรื่องเงินเงินทองทองมันจะสรุปเร็วไปไหมฮะเนี่ยมีหลักฐานอย่างอื่นไหม
เออ อะไรจะยืนยันตรงนั้น
ผมไม่ได้คิดว่าเขาจะไปเข้าคุยเงินเงินทองทองแต่ว่าเรื่องที่มันเห็นชัดๆก็คือมัน ผมอยู่สภามาผมรู้ว่าฮะคุณอะไรคุณอมรรัตน์ครับ
ฮะ
ถึงเวลาขึ้นมาคุณเข้าไปแล้วก็ จะไปเยี่ยมอะไรนายกให้กำลังใจกันตอนนี้ครับ
ฮะ
พอถึงเวลาขึ้นมาแล้วท่านนายกเคยให้โอกาสอย่างนี้กับพวกสสไหมครับแล้วก็สิ่งที่มันแหม่งๆก็คือมันมีอาการแบบลุกลี้ลุกลนแล้วมันไม่ใช่เข้าไปเยี่ยมให้กำลังใจกันที่เดียวปกติเนี่ยเวลาท่านนายกมาเนี่ยจะเจอตัวก็แสนยากมั้งครับผมว่า
ฮะฮะฮะ
ในสภาเนี่ยท่านนายกจะรู้จักพลังประชารัฐกี่คนล่ะครับ
โอเค
อืม
อันนั้นผมไม่ได้กล่าวหานะครับแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับหลังจากที่ผมกล่าวหาเพราะว่าผมเรียนคุณนายว่าพอผมรู้ปั๊บเนี่ย
โอเค โอเค ครับ ครับ
มันกลั้นไม่อยู่จริงๆครับแล้วก็มันกลายเป็นว่ามันเป็นสถาบันของเราที่มันเหมือนกับมีการทำแบบ
ครับ ครับครับครับเข้าใจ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 
ปล้นกลางแดดนะครับ
ครับเข้าใจถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็เป็นเรื่องใหญ่เข้าใจ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมกล่าวหาต่อคือลงมาเนี่ยมันอีกรอบหนึ่งก็คือกลายเป็นว่าอ่ะก็ให้รัฐมนตรีชื่อย่อสอเสือครับ
ฮะ
ผมกล่าวหานะครับเป็นคนทำกิจกรรมนี้ต่อครับ
อืม อืม อืมอืม
และคุณนายอย่าลืมนะถ้าสมมติว่ามีสองฝักสองฝ่ายเนี่ย
อืมอืม
ก็เอาเป็นว่าตีว่าเขาต้องการใช้สัก40-50 คนเนี่ยมันก็ใช้ไม่กี่รอบครับเขาก็หมายหัวเป้าหมายและกลุ่มนี้เนี่ยมันก็เป็นกลุ่มเพื่อนๆที่เขาไปด้วยกันอยู่แล้วครับ
โอเค โอเค โอเคโอเคเอาละครับเอากันตรงนี้ เมื่อสักครู่คุณวิสารบอกว่า ร้อยวันพันปี ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่อยู่ๆในช่วงนี้วันนี้ทำไมอยู่ๆก็จะไปให้กำลังใจกันก็มีคนแย้งนะก็มีคนแย้งผมทำหน้าที่ตรงกลางก็แล้วกันมีคนแย้งอย่างนี้
เออ
ก็ในเมื่อเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐประกาศฟรีโหวตในศึกซักฟอกครั้งนี้ ใครอยู่ในพรรคพลังประชารัฐก็ย่อมจะรู้สึกเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรีเป็นธรรมชาติและเป็นธรรมดา ถ้าไม่แวะเวียนไปให้กำลังใจกันตอนนี้แล้วจะไปให้กำลังใจกันตอนไหน
อืม
คุณดนัยครับปกติเนี่ยคือมันก็เป็น
ฮะ
จะว่ายังไงดีครับพฤติกรรมหรือพฤติเหตุที่เราดูแล้วมันรู้ และถ้าผมไม่ไว้ใจคนที่ให้ข่าวผมมาเนี่ยผมคงไม่กล้าพูดทันทีทันใด
โอเค โอเค โอเค
เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคือมันเหมือนกับคนมาจ้อมด้อมด้อมมองมองแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยมัน
โอเค
มีลักษณะคือ ชวนสงสัยไหมครับ
โอเคโอเคโอเคเอาละครับหลังจากนี้เมื่อเปิดประเด็นเต็มปากเต็มคำกันไปดังนั้นนะครับถ้าเกิดจะกลายเป็นคดีความตามมาคุณวิสารจะมีหลักฐานหรือจะมีพยานอะไรมาป้องกันตัวเองมาป้องกันตัวเองครับ
ยืนยัน
สิ่งแรกที่ผมระวังไว้ก็คือพอหลังที่ผมพูดไปเสร็จปั๊บเนี่ยก็มีพี่ๆน้องๆสสพวกเราเนี่ยครับ ก็เตือนว่าในสภาเราเนี่ยครับมันมีกล้องวงจรปิด มันมีสิ่งต่างๆที่สามารถที่จะบอกเหตุได้ว่ามันเข้าไปคุยกัน15นาที20นาทีปรึกษาหารือเรื่องอะไรกัน
อืม อืม
แต่ถึงเวลามันเหตุการณ์มันไม่ใช่อย่างนั้นฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราดู
อืม
จากพยานแวดล้อมเนี่ยมัน ผมบอกได้อะครับแล้วก็ใครเห็นก็คงรู้ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันไม่ใช่ไปถึงให้กำลังใจกันธรรมดา
โอเค โอเคโอเค
ถ้าเวลาให้กำลังใจกันธรรมดาเนี่ยปกติเนี่ยคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
โอเค โอเค
เคยเห็นไหมครับว่าสสเนี่ย นายกเวลาจะเข้ามาเนี่ยให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์สื่อมีสสพรรคพลังประชารัฐเคยได้ใกล้ตัวท่านนายกบ้างไหม
ครับ ครับ โอเค
ไปรอให้ตรงนั้นก็ได้นี่ครับ
โอเคเอา
มีปัญหาเนี่ยมันในสภาเนี่ยผมผิดปกติตั้งแต่วันที่2นะครับ
ฮะ ฮะ เอาเอา
สสรัฐบาลไม่มีใครเลยไม่มีใครมา
อ่ะโอ
ครับ
ให้กำลังใจอะไรเลยในสภามีบางคนท่านนั้นเองที่นับหัวได้อะที่
ครับ ครับ โอเคโอเค
อ่ะ
มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ
เอา โอเคติดตามกันต่อไปคุณวิสารกราบขอบพระคุณมากครับ
อืม
ยินดีมากเลยครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณ
คุณดนัยคุณอมรรัตน์
สวัสดีครับ
นะคะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณวิสาร เตชะธีราวัฒน์นะคะสสเชียงรายจากพรรคเพื่อไทย สรุปว่าไงเนี่ย
ผมยุให้ท่านนายกเอาเรื่องนะ
<laughs> จะได้เปิดกันมาเลย
ผมยุให้ท่านนายกเอาเรื่องนะ
อืม
ต้องเอาเรื่อง
อืม
ไม่งั้นท่านนายกเสียหาย
อืม
ชกข้างเดียวไม่ได้
อืม